ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ล่าสุดรัฐบาลได้มีการประกาศแล้วนะครับ วิธีการให้เงินเยียวยา 7000 เราชนะสำหรับประชาชนทั่วไปที่ไม่มีบัตรคนจน หรือไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง จะรับเงิน 7,000 ได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสาร การแจกเงินและการให้สิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสตังจะส่งข่าวให้คุณที่กดกระดิ่งก่อนใครนะครับรู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงินและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก่อนจากช่อง SATANG MEDIA ครับล่าสุดนี้นะครับรัฐบาลได้ประกาศนะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่มีข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คือคนที่ไม่มีบัตรคนจน คนที่ ไม่ได้ใช้เงินในแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่าไม่มีคนละครึ่งไม่มีโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับถ้าคุณไม่มีสิทธิ์เหล่านี้ คุณจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับในวันที่ 29 มกราคมนี้ จากนั้นนะครับเขาจะประกาศสิทธิ์ว่าคุณจะได้รับเงินหรือไม่นะฮะตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถ้าคุณรู้ว่าคุณได้รับสิทธิ์วันที่ 8 กุมภาพันธ์ คุณจะได้รับเงินจากรัฐบาลเนี่ยงวดแรกนะครับในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 1,000 บาทต่อสัปดาห์ แล้วเขาก็จะโอนให้คุณนะครับสัปดาห์ละพันเป็นต้นไปจนกว่าจะครบวงเงินนะครับ เงินที่โอนให้นี้นะครับ คุณจะต้องได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะฮะคุณต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ยืนยันตัวตน จากนั้นก็เข้าสู่ G Wallet นะครับ ก็จะเป็นเงินที่รัฐบาลให้เงินคุณมาเลยนะครับ เมื่อคุณได้เงินมาแล้วไม่สามารถถอนออกมาได้ เพราะไม่ใช่เงินสดเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่จะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ อย่างเช่น ร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับเป็นร้านที่สามารถใช้ได้กับบัตรคนจนที่เขาไปรูดซื้อ คุณที่ได้เงินเราชนะก็สามารถใช้ได้ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง คุณใช้เงิน 7,000 เราชนะได้ ร้านที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ คุณใช้เงิน 7,000 เราชนะได้เหมือนกัน รวมถึงร้านบริการต่างๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการประกาศนะครับว่า ในจังหวัดของคุณแล้วก็ในที่ที่คุณอยู่นั้น คุณจะสามารถใช้เงิน 7,000 ที่ไหนได้บ้าง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ ยากที่สุดคือการลงทะเบียนนะฮะให้ได้รับสิทธิ์นะครับ แต่วิธีการลงทะเบียนรัฐบาลประกาศแล้วนะครับ จะใช้ข้อมูลที่อยู่บนพื้นฐานในบัตรประจำตัวประชาชน ไม่มีการถามข้อมูลเชิงลึกเหมือนโครงการเราไม่ทิ้งกัน ไม่มีการจำกัดสิทธิ์ว่าเต็มแล้วเราไม่สามารถลงทะเบียนได้เหมือนคนละครึ่ง ดังนั้นแล้ววิธีการลงทะเบียนเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายกว่าคนละครึ่งแล้วก็เราไม่ทิ้งกัน นอกจากนั้นแล้วนะครับ คุณจะต้องเช็คก่อนว่าคุณจะได้รับสิทธิ์ที่จะได้เงิน 7,000 หรือไม่นะครับ นอกจากไม่มีบัตรคนจน นอกจากไม่มีคนละครึ่งยังไม่พอแล้ว อย่างแรกเนี่ยนะครับ สิทธิ์ที่เขาจะให้ก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ขอเป็นอายุ 18 ปีขึ้นไป ณ วันที่รัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการ 2 นะครับ ไม่มีประกันตนมาตรา 33 นะครับ ณ วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการ 3. ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานราชการหรือเป็นพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานที่รัฐเนี่ยได้ให้ค่าตอบแทนคุณณวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการ 4. ไม่เป็นข้าราชการการเมืองนะครับตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมืองปีพ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมณวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการ 5. ไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ 6. ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดและ 7 นะครับก็คือไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีอยู่ครับทั้งนี้คุณผู้ชมท่านใดที่มีคุณสมบัติ 7 ประการดังนี้นะครับก็สามารถมีสิทธิ์ลงทะเบียนและได้รับเงิน 7,000 โครงการเราชนะนั่นเองนะครับ มีคนถามนะครับว่าประกันสังคมมาตราไหนที่สามารถลงทะเบียนได้เอาง่ายๆคือแค่ 39 กับ 40 เท่านั้นแล้วก็ 33 ไม่ได้นะฮะนอกจากนี้ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งคำถามมาไว้ใต้ล่างได้นะฮะเดี๋ยวสตางค์จะอ่านแล้วก็จะนำคำถามของท่านเนี่ยไปหาข้อมูลที่รัฐบาลประกาศแล้วก็มาบอกคุณผ่านทางหน้าจอโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชมมีหน้าที่แค่ติดตามช่อง SATANG MEDIA เพื่อไม่ตกข่าวสารนะครับง่ายมากๆกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสตางค์จะส่งข่าวให้คุณก่อนใครโดยเฉพาะคนที่กดกระดิ่งฟรีนะไม่คิดตังค์เลยนะเมื่อคุณรู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงินและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก่อนจากช่อง SATANG MEDIA คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ